มื้อนี้ฟินมาก คู่รักเพิ่งเปิดตัวสาดความหวานรัวๆ ไม่เกรงใจโต๊ะข้างๆ เป็นอีกหนึ่งคู่พระนางที่หลังจากเปิดตัวคบหาดูใจกันนั้น ทั้งคู่ก็สาดความหวานใส่กันอย่างรัวๆ เลยก็ว่าได้สำหรับคู่ของหนุ่มอาเล็ก ธีรเดช กับนางเอกสาวโบว์ เมลดา โดยทั้งคู่นั้นเพิ่งกลับมาจากทริปเที่ยวอเมริกาด้วยกันมาหมาดๆ และต้องบอกเลยว่าไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่มีอะไรก็เหมือนๆกัน ทั้งเรื่องเที่ยว อย่างล่าสุดหนุ่มอาเล็กและสาวโบว์ทั้งคู่ได้ควงกันไปกินโอกามาเสะมื้อหรู และหนุ่มอาเล็กได้โพสต์คลิปน่ารักๆลงอินสตาแกรมป้อนกันไปมาดูแลกันดีมาก แค่มองตาก็รู้ใจแล้วค่ะว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร ดูเข้ากันได้ดีสุดๆ โดยโพสต์นี้ในอินสตาแกรมหนุ่มอาเล็กระบุแคปชั่นว่า เรื่องกินเราจริงจัง หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ว่า เรื่องความรักเราก็จริงจัง ดีเลย เก่ง คำเดียวหมด และแล้วสาวโบก็ทำได้แล้ว ส่วนอาเล็กเรื่องกินจริงจัง เรื่องก็อยู่ในโหมดคลั่งรักแบบน่ารัก กินจริงจังแต่ความรักก็จริงจังเช่นกัน